ตำส้มจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็โขลกค่ะ เฉือนมะเขือเทศลงไปพี่น้อง อืม อยู่กินพริกไม่ได้เลยยายปลาเนี่ยแพ้ขนาดไม่ว่าพริกขั่วพริก บ่ขั่วเด้พี่น้อง ปรุงเครื่องในโครกเลยจ้ะจ้ะเพราะว่าโครกเล็กเนาะนะคะยายปลาก็ใส่น้ำปลาแดกลงไป ตามใจชอบ ใส่ผงนัวลงไป บีบมะนาวลงไปพี่น้อง โอ้ยบักนาวเนาะ บีบมะนาวลงไปพี่น้อง อืม เร็วกับคนให้เข้ากัน น้อง นี่แหละวิธีตำส้มในต่างแดนพี่น้องโคกเล็กๆนะ ขอชิมก่อน อืมแซ่บนัว แซ่บหลาย แตงยายปลาก็ซับไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะจะตำแตงนี่แหละพี่น้อง บ่มีมะกงมะกอแล้วจ้ะ เราก็เอาเครื่องปรุงทั้งหมดเทลงไปพี่น้อง อืม อืมน้ำเข้มข้น แล้วก็คนค่ะพี่น้องคน ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นก็ใส่เนี่ยนะคะกุ้งกับปลาหมึกลงไปพี่น้อง แล้วก็คนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ตำส้มในต่างแดนพี่น้องตำแตงพี่น้องตำแตงใส่ปลาหมึก ใส่กุ้งนะฮะ น้ำปลาร้านัวๆอุ้ยแซ่บน้ำลายไหลพี่น้อง เลิกงานมากินอะไรนัวๆเสร็จแล้วก็เทลงไปพี่น้องนี่ค่ะ โอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาตำตำแตง เออตำตะแตง ใส่ อ่ากุ้งปลาหมึกเนาะน้ำปลาร้าดูน้ำปลาร้าพี่น้องนัวนัว จะพี่น้องนี่เส้นหมี่เส้นหมี่พี่น้อง ใส่กรอกรวกน้ำร้อนสักสองดอกสองก้อนนะคะ สองแท่ง มามาผักก็มีอยู่แค่นี้แหละพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าตำแตงนะมีผักอยู่แค่นี้พี่น้องผักนะฮะแล้วก็มีนี่จ้ะ เส้นหมี่นะเอามาใส่แค่นี้ก่อนพี่น้องนะฮะแล้วก็มีไส้กรอกเนาะนะฮะยายปามักกินไส้กรอกเนี่ยจ้ะสองสองแท่งเนาะนะฮะ กินหมดนี่คืนนี้ รับปุ้ยพี่น้อง อิ่มหนังท้องตึงหนังตาก็จะย่อนเนาะนะหลังเลิกงานจ้ะพี่น้องเมนูหลังเลิกงานอาหารตอนค่ำของยายปาจ้ะพี่น้องมากินด้วยกันเด้อจ้าคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ